สวัสดีค่ะเจ้าป้าเจ้า วันนี้ครับมาพอแม่ตาตกจำกันเจ้า ไม่ได้ป้าแม่ตาเมินละเจ้าไม่ได้เข้าคลิปเมินละ มาพอกำแรกเจ้าว่าแม่ตาจะได้ก็เจ้านี่ค่ะวันนี้แม่ตา
พูดแม่ก็เพี้ยวแล้วนะ นี่หันก็หันก็
มันมานเจ้าปลาซิวค่ะ
ตังกุ้นหมานตังสาวคนสวยเห็นได้อ่ะ แหม
ปลาสลากเจ้า
จะพูดมาเข้ากูกรรมนะ หอยเจ้า
ไหนๆข่อยเจ้าไหนๆเป็นตัวอิจฉาเจ้าวันนี้ก้านแม่ตาเจ้า
อยากเป็นได้อยู่ตั้งพอเหรอ
มันมานเจ้า
ได้ซาวขวดอ่ะ
ปลาสลากปลาซิวค่ะ
นี่คนเดียวนี่เอาพอคิดเป็นที่คอยอะ
เออ ว้ายแม่ตาได้ปลาสร้อยเจ้ามันมันมัน
มันใจเจ้า
ปลาสร้อยเจ้าด้านในปลาสร้อยจ้า
ปลาสร้อยข้างลายตัวงามๆเลยเจ้า
อีสาเจ้า
หันกำน้อยก็ได้
ยกเจ้า โอ้ย ปากกัดจีนค่ะงามๆทั้งนั้นเลยค่ะเข้าหลายเลยเอาเลยเจ้า
เอาเห็นหน่อย
เฮ้ยไปยัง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  วันนี้เห็นแม่ตาอยู่นี่กับแวะก่อนพอ
ปลาซิวเจ้า
ปลาซิวเจ้า
นั่น
ยกเจ้า
อันนั้นละกะติดอันนั้นกะ
ปลาสลากเจ้า
ติดไอ้
กระสอบ
กระสอบมันปิวเข้ามากะ
กระโดดแล้วเจ้าโอ้
โอ้ด้านในปลา
ย ปลาสลากเจ้าตัว
สลาก
มันใจเจ้า
ใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ
อิจฉาค่ะ
ตัวงามๆเลยด้านในเอ้ย
รอบนี้ได้หลายโตเจ้าปัสเด็จก็ได้
รอบนี้เต็มค่ะ
โอ้ยปลาซิวเจ้านี่ค่ะตัวงามๆเลยเจ้า
จังว่าเข้าของลูกนะลูกไหน
โอ้เป็นกำเลยแม่พอละ
ยกเจ้า โอ้ย
เออด้านใน
เข้าหลายเลยเจ้าปลาสลากเจ้าปลาซิวค่ะ
เชิงเลยบังเล่อิจฉา
โอ้แยกจับมัน
โอ้ย ปลาจ้างย่ำเจ้า
ปล่อยมันเหดูมัน
นายอิจฉาเจ้า
นี่เหรอ
ปลาซิวเจ้า ปลาซิวเจ้า
มีแต่แผนกตอกย้ำเจ้าวันนี้เจ้า
ตัวอิจฉาอยู่ลายแพ้เจ้าโอ้ย
นี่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 
เฮ้ยมันใจเจ้า
มันมานเจ้า
มันสะดุ้งป่าด้านในนะกะ
เป็นสดๆเจ้า
นี่ สองตัว
สองตัวสามตัวเจ้า
งูไม่ตัน
กล่มบ่มอ้อ
โอ้ ด้านไหน
หลายเลยเจ้า
หนูรับไม่ได้
โอ้ยปลาสลากตัวใหญ่เจ้า
ปลาสลาก ป่าแม่
ตะเพียนเจ้าตะเพียนมาแล้วเจ้า
ป่าแม่ตา ป่าแม่ตา นี่นั่นไหนหันกอนั่นไหน
โอ้ย แม่แม่แม่เขยาวนี่
ปากงามงาม
นั่นไหนหันกอ
งามเนี่ยแม่ป่า
งามเลย
ตาอี้จะลู่หนีอยู่นะ
งามงามงามเหมือนลูกสาวแม่
ไอ้ยะมันใจเจ้าป่าเจ้า
นานาอิจฉา
นางสวย
ความสวยเจ้า
จำก็
นี่
โอ้น่ะ
โอ
นี่ด้านไหน้นี่ด้านไหน
ยปลาซิวเจ้า
อุ้ยมากับหมูกับหมูเจ้าน่ะเนาะ
เจ้า
จะพูดเป็นหมานเต้นเนอ
มานะกะ มานะกะ
สาวๆเจ้าหมานค่ะ
เอาโชว์ด้านในหน่อยอ่ะ
โอ
นี่ด้านไห้น
ยเข้าลายเลยเจ้า
มาตึงตัวงามแต่น่ะตะปุ่นเนี่ยฮะ
เอาสาวๆโต๊ะกะ
แล้วก็น้ำแห้งขึ้นด้วยนะแต่กี้ขาจำประสั้นด้วยนะขาจำสั้นดึงๆนะ
นี่
ตักเลยเจ้าตักหมดก่อนเจ้า
แล้วก็น้ำแห้งขึ้นด้วยนะแต่กี้ขาจำประสั้นด้วยนะขาจำสั้นดึงๆนะ
นี่
ตักเลยเจ้าตักหมดก่อนเจ้า
ไหนของเหรอ
ยกเจ้า
นี่ด้านไหน
โอ้ยปลาสลากเจ้า
โอ้ ยอิจฉาเจ้า
สลักตัวใหญ่ๆ
อืม
เขาก็เข้านี่สี่ตัวห้าตัวนี่
ปลาซิวเจ้า
อย่าว่าแต่หางด้านในเลยของเขาก็เข้า
ของหนูมาที่เป็นหมูเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ตัวสหากำป้า ป่าเสด็จน้อย
ปลาสะเด็ดน้อยเจ้า
เอาไป ถึงแม่ไม่งามแม่ก็ไม่สู้เราเถอะน้อยด้านใน
โอ้ ย เข้านักขนาดเจ้า มันมาเจ้า
นี่โชว์ด้านในก็ได้นี่ นี่
รอบตะกี้กับข้าวงามเนาะเป็นหมูเป็นแปะเนาะ
แม่น มันเอ็นดูเจ้าป้ามันได้เอ็นถ่ายคลิปเหมือนแล้ว
ยกเจ้า
นี่ด้านไหนนี่นี่นี่ด้านไหน
เจ้าปลาซิวค่ะ
จ้าจ้า เริ่มดีกับกล้องนี่อยู่จ้ะ
ลมดีแต่แม่ที่นี่แม่มีกู้กะ แม่ก็จะไปอ่ะด้านไหน
ปลาซิวเจ้า ตัวงามๆเลยค่ะ
ไหน ไหนเอ้ย
เปิดได้ป่าตัวงามเต้นเนอะ
ของแช่งอยู่ลายตะเพเจ้า
นี่
สามตัวเจ้าปลาซิวค่ะ
เครื่องลายมาแล้วเจ้า
เอาอยู่ถ้าออกในจำ
โอ้
โอ้ยงามแต่งามว่ะ
ย
แม่น
เอ
โอ
อด้านไห้น
ปลาซิวตัวงามๆเลยเจ้า
อิจฉาเจ้า
งามอย่างลูกสาวแม่เนี่ยกะ นี่
กระโดดแล้วเจ้ากระโดดแล้วเจ้า
นี่โดนแล้วจ้า นายเอ้ย
ฉาเจ้า
อย่าอิจฉาแม่เมื่อวานแม่จะตายแล้ว
มาดูผลสรุปป่าของ แม่ตาเจ้านี่ค่ะ ปลาซิวเจ้า
เอาปล่อยเหียแม่เหย ไปดูมันใครติดต้อง
ตัวงามขนาดเลยค่ะแม่ตาได้สักประมาณกิโลป่ายอะค่ะเกือบสองโล ได้หลายขนาดเจ้าป่างามงามเจ้า
งามเหมือนลูกสาวเลยอะ
โอเคค่ะ มาจบคลิปนี้กับแม่ตาของวันนี้กันเจ้าที่ขวดน้ำโปงเอ้ยขวดน้ำขวดฝ่ายกระทนเจ้า ขอบคุณแม่ตานั่งๆนะเจ้า
เจ้า
แม่เจ้าป้ามาถ่ายคลิป
เจ้า
ไม่ได้ป้ากันเมินแล้วค่ะ แล้วป้ากันคลิปหน้าเจ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พันสี่พันสี่ก็ได้